สวัสดีค่ะ ช่องอ้อนสวัสดีนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ งวดนี้นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันที่หนึ่งตุลาคม ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เราก็มาดูเลขกำลังวันอาทิตย์กันนะคะว่ามีเลขอะไรบ้าง มีเลขหนึ่งเลขสองและเลขแปดนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เลขกำลังวันเสาร์ มีศูนย์มีสามและสี่ก็เข้าที่เลขสี่ล่างนะคะ แล้วเราก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้เลขกำลังวันจะเข้าไหมนะคะ แล้วเราก็มาดูเลขดับล่างของหลวงตาจันนะคะ ก็มีทั้งหมดสามสิบหกชุดนะคะก็แคปไว้ดูนะคะ ดิฉันขออนุญาตไม่ไม่พูดนะคะเพราะว่ามันเยอะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านใช้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อจะได้ลดต้นทุนของเราลงนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่ ส่วนท้ายของแม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่ งวดนี้กันนะคะ เขาบอกว่าเลขดับสิบหน่วยบนล่างไม่มีเลขห้านะคะ ค่ะเราไปใช้ประกอบในการตัดสินใจนะคะ มาต่อกันที่อาจารย์กกนะคะอาจารย์กกนี่ก็เข้านะคะงวดที่แล้วเข้าที่ หกสี่สี่หกนะคะ ค่ะแล้วก็อาจารย์กกให้ชุดสามตัวบน ท้ายรางวัลที่หนึ่งมาที่ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หก สาม แปด เก้า เก้า แปด หก และชุดสองตัวมาที่ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หกและแปด เก้านะคะ แล้วก็บอกว่าให้ระวังเบิ้ลห้า ห้ากับแปด แปดนะคะ ค่ะ มาที่เลขนำลาภกันนะคะ เลขนำลาภให้เลิกบนมาที่ เลขศูนย์เลขหก และก็ให้เด่นที่เลขศูนย์ และให้ชุดสองตัวมาที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หก สองและให้เน้นที่ ศูนย์ สองกับหก สองนะคะ และให้ชุดสามตัวบนมาสองหางก็คือ ห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า หก สองนะคะ และให้เลิกล่าง เลขเด่นมาที่เลขหกกับเลขห้า และให้เด่นที่เลขหกนะคะ และให้ชุดสองตัวมาที่ หก ห้า หก เก้า หก หก ห้า หก ห้า เก้าและห้า ห้านะคะ งวดที่แล้วเลขนำลาภเข้าที่หนึ่ง สองตรงๆนะคะ แล้วก็เลขเด่นก็เข้าเหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นแนวทางนะคะ มาต่อที่ม้าสีหมอกนะคะ ม้าสีหมอกให้เลขเด่นมาที่เลขหนึ่งและเลขศูนย์และให้เน้นที่เลขหนึ่งนะคะ และให้ชุดสองตัวมาที่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้า และให้เลขเด่นล่างมาที่เลขห้าและเลขแปด และให้เน้นที่เลขห้า และให้ชุดสองตัวมาที่ ห้าสอง ห้าเก้า แปดสอง และแปดเก้านะคะ ค่ะ ก็เป็นแนวทางนะคะ มาที่ดุยพลันนะคะ ดุยพลันให้ชุดสองตัวล่าง ชุดเต็มนะคะ ให้มาที่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และศูนย์หกนะคะ ค่ะ ก็ใช้เป็นแนวทางนะคะ และงวดนี้ก็ขอให้ดุยพลันเข้านะคะ ค่ะ มาที่แอดยืนนะคะ แอดยืนให้ให้วิ่งบนล่างนะคะ ก็คือให้เด่นบนล่างที่เลขเก้านะคะ ค่ะ มาคอยลุ้นกันค่ะ ค่ะ มาต่อที่ใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นข้อมูลใหม่นะคะ ดิฉันเพิ่งได้ข้อมูลมาแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจก็เลยเอามาลงให้ดูนะคะ สองงวดที่ผ่านมาเขาก็ให้ถูกเน้นๆตรงๆนะคะ แล้วมางวดนี้เขาให้ที่ เจ็ดแปด และแปดเจ็ดนะคะ ก็คือให้ตัวเดียวเน้นๆ ค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะว่างวดนี้เขาจะเข้าอีกไหมนะคะ มาที่ผมชื่อดำครับ ค่ะ ให้ล่างเน้นที่ เจ็ดสอง เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ให้ชุดรองที่ ศูนย์สอง สี่สอง และสี่ศูนย์นะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ผมชื่อดำนี้เข้านะคะ งวดนี้เรามาลุ้นกันค่ะ ค่ะ มาที่แอดตานะคะ แอดตาให้เลขเด่นมาที่เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเก้า และเลขแปดนะคะ และให้ชุดสองตัวล่างนะคะ มาที่ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด และเก้าเก้านะคะ ค่ะ ก็เรามาลุ้นกันนะคะว่าแอดตางวดนี้จะเข้าไหมนะคะ มาต่อกันที่แอดพลังใจนะคะ แอดพลังใจให้ล่างมาสองชุดเน้นๆนะคะ ก็คือ สี่ศูนย์ และสี่แปด นะคะ ก็ถ้าชอบก็กลับด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ ก็คือ สี่ศูนย์ กับ สี่แปด นะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ค่ะมาต่อกันที่หลวงปู่ชัยนะคะ หลวงปู่ชัยให้ สิบล่างหลักสิบมาที่เลขศูนย์เลขหนึ่ง และเลขสองนะคะ และให้ หลักหน่วยมาที่ เลขสามเลขสี่และเลขเจ็ด และให้ชุดสองตัวมาที่ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง สี่ และสอง เจ็ดนะคะ ค่ะก็ ไปลุ้นกันนะคะเป็นแนวทางค่ะ ค่ะมาที่บ้านไผ่เมืองพลนะคะ บ้านไผ่เมืองพล งวดที่แล้วเข้าที่หกสี่สี่หกล่างนะคะ แล้วงวดใหม่เขาให้มาแล้วนะคะ งวดใหม่ให้ชุดสองตัวมาที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสาม สองสี่ และสองเก้านะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ งวดนี้ก็ขอให้บ้านไผ่เมืองพลเข้าอีกนะคะ เราจะได้รวยได้เฮงได้ปังกันนะคะ มาลุ้นกันค่ะ มาต่อกันที่เทพประธานนะคะ เทพประธานให้เข้ามาแล้วติดต่อกันสามงวดแล้ว งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ไหมนะคะ ค่ะ เรามาลุ้นกัน เขาให้เลขเด่นมาที่เลขศูนย์และให้ชุดสองตัวมาที่หกศูนย์และหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วให้เน้นที่หกศูนย์ค่ะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ มาต่อกันที่ใบนี้นะคะ ใบนี้นี่ ดิฉันต้องขออภัยด้วยงวดที่แล้วไม่ได้ลงนะคะ มีข้อมูลอยู่จริงนะคะ แต่ว่าดิฉันไม่ได้ลง ค่ะ แล้ว งวดนี้เขาก็ให้มาแล้วนะคะ งวดที่แล้วให้เข้าเต็มๆที่สี่หกนะคะ แล้วมางวดใหม่ มาดูกันนะคะ มีชุดเต็มกับชุดตัดนะคะ ชุดเต็มเขาให้มาที่ สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สองห้า สองเจ็ด สองแปด และเจ็ดห้านะคะ และให้ชุดตัดมาที่ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ และให้กันที่ สองห้า นะคะ ค่ะ ก็ใช้เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ ค่ะ เรามาดูที่ใบนี้นะคะ เลขเด่นที่เข้าบ่อยเข้าดีเดินดีนะคะ มางวดนี้ เด่นล่างเขาให้มาที่ เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด และเลขแปดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่สถิติที่ผ่านมาก็เข้าตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ เราไว้ใช้ประกอบในการตัดสินใจนะคะ ค่ะ มาที่ใบนี้นะคะ ใบนี้ ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาสถิติที่ผ่านมาจะเข้าทั้งตัวเน้น แล้วก็เลขเด่นนะคะ ค่ะ มางวดนี้เขาให้ เลขเด่นมาที่เลขสามเลขสี่เลขห้าและเลขเก้า และเน้นที่เลขห้ากับเลขเก้านะคะ ค่ะเป็นแนวทางนะคะ ค่ะมาดูที่ใบนี้นะคะใบนี้เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนแล้วก็เข้าที่เลขเด่นแล้วก็เลขชุดสองตัวด้วยนะคะ มางวดใหม่เขาให้ มาแล้วนะคะก็คือให้เลขเด่นที่เลขหนึ่งกับเลขแปดนะคะ แล้วเน้นที่เลขแปด และให้ชุดสองตัวมาที่ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปดแล้วก็เจ็ด แปดนะคะ ค่ะก็ใช้เป็นแนวทางนะคะ แล้วเราก็คอยมาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่างวดใหม่นี้เขาจะเข้าอีกไหมนะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะคุณมุกนะคะ ค่ะมาต่อกันที่ใบนี้นะคะ ใบนี้เขาให้ เขาบอกว่าถูกทั้งเลขเด่นแล้วก็ชุดสองตัวนะคะ ค่ะก็ งวดใหม่เขาให้ เลขเด่นมาที่เลขสอง แล้วก็ให้ชุดสองตัวมาที่หนึ่ง สอง และแปด สองนะคะ ค่ะถ้าชอบ ก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ตามสถิติที่ผ่านมานั้นเข้าทุกงวดนะคะ ค่ะแล้วเรามา คอยลุ้นไปด้วยกันนะคะว่างวดนี้เขาจะเข้าไหม ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยหยิบลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ๆได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในงวดนี้กันนะคะสวัสดีค่ะ